ภารกิจที่ยากกว่าการซ่อมรถก็คือตามหาลูกปืนที่มันแตกแล้วไม่รู้ว่ามันหลุดหายไปที่ไหนนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะมาตามหาลูกปืนกับชิเอก <laughs> เรามีเครื่องเล่นใหม่นะทุกคนเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์โอเคเดี๋ยวเราจะตามหาลูกปืนกัน อ่าเราจะแย่ลงไปนะครับ โอ้เรากำลัง ส่อง เห็นอยู่อ่ะ
มันละดูดไปเบิดเลยเหล็กดูด
เออรุดค่าหาในอย่างอีกแล้วเนาะ ฝั่งนี้ไม่น่าจะเหมาะเราเราต้อง เออโอ้ไปเดี๋ยวเราไป ตามหาข้างหน้ากันตรงนี้ตรงนี้รูรูตรงนี้น่าจะ work กว่า นี่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เราเจอไปแล้วหนึ่งเม็ดนะทุกคนนี่ รูนี้ เอา เข้าไป
ก่อนไอ้ก่อนก่อนที่ใส่เหล็กดูดนี่เอาร่องลงก่อนเป็นหยังล่ะ ให้ซองหามันเห็นก่อนอะไรนี่ เฟืองอ๋อ
มันจะอยู่ข้างล่างนี่ มันไปอยู่ในกระปุกกับเคลื่อนสี่ล้อเต็มไปเลยบ่อยู่ บ่มีไปทางไหน <laughs> กลัวมันหันขึ้นถึงกันนี่
มันถึงใส่ตรงล่างจริง
เอากระปุกขับเคลื่อนสี่ล้อมัน
อืม
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ลองลองลองมึงกระปุกขับเคลื่อนสี่ล้อมึง เห็นเฟืองมัน
เฟืองอยู่ถึง
นั่นเด็กกลมๆนั่นเห็นบ่ผมได้ยินเสียงเวลาผมหมุนเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ แข้ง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 เหมือนเม็ดลูกปืนนะเดี๋ยวผมจะเปิดปลั๊กตัวนี้ออกมา
เห็นบ่
ไหน
เห็นบ่เห็นบ่เฟืองมัน อืม อืมเฟือง เออนี่ดิ
โอ้โหทุกคนดู เม็ดลูกปืนไปลงตรงร่องเฟืองพอดีเลยนะเห็นไหม <laughs> กลมๆเลย ไม่ใช่เฟืองตัวล่างก็แตกด้วยอ่ะ โอ้เห็นไหม กลมๆทุกคนเห็นป่ะ
แม่นเบิดเลยอยู่พี่เบิด
อยู่ในเฟืองนั่นมันไป ขี่บนร่องเฟืองกระปุกขับเคลื่อนสี่ล้อ แบบนี้เราต้องถอดออกนะทุกคนเราต้องถอด ตัว กับ ชุดเฟืองกระปุกขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับด้านล่างถอดออกเพื่อจะเอาพวกเศษเหล็กแล้วก็เศษลูกปืนออก ใส่เฮียงกับขอต่อ มันออกมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดู โอ้
มันคือโยกตัวนี้ได้วะขับเคลื่อนสี่ล้อวะ
เครื่องแตกบ่ อะไรไหม
บ่แตกแต่ทรงสิไปแหน่จักหน่อยบินบินอยู่บ่
ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปเทดูนะครับว่ามันจะครบลูกปืนกี่ลูก ตอนนี้เราเจอแล้วลูกหนึ่งนะทุกคน เราเจอแล้วหนึ่งลูกแล้วเรามาดูเทเอ้าเอ้าเอ้า ทั้งหมดมันจะมีกี่ลูกเอ้า สี่ห้าเออเจ็ดลูกไหม ออกมาหกนะครับรวมตัวนี้อีกลูกหนึ่งเป็นเจ็ดโอเคครบ ปินล็อกเห็นป่ะนี่เห็นว่ามันดันปินล็อกออกนี้ แล้วก็เป็นชิม โอ้โหเบ้าเศษเบ้าลูกปืน
โอ้แสดงว่าเฟืองตัวนี้แข็งคักเว้ย มันย่ำไปจนว่า
มันบ่เขาล่องมันนี่มันลงล่องมันนี่ ถ้าลงล่องมันที่อยู่เหลือควรไปเบิ่งตัวไหนมัน
บ่แล้วตัวนี้คาในร่องเลยเด้นี่คอออก
ล่ะ
อืมคาอยู่จั่งซี้
โอ้ เอาเช็คดีๆเช็คดีๆเช็คลูกปืนดีๆเช็คเฟืองดีๆตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับทุกคน ว่ามันจะเป็นอะไรไหม แต่ว่าบาดเสียวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปส่องกล้องดู แล้วกัน
รอมินเลย
อ่านะทุกคน เรามุดใต้ท้องรถ เช็คเฟืองนะครับ เรามุดเช็คเฟือง ตัวที่ส่งกำลังจากเพลาโดยหมูมาที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปกตินะทุกคน ไม่แตกเฟืองไม่แตก แต่ร้าวนี่เราไม่ไม่มั่นใจนะแต่ว่าคือตอนนี้ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับ อ่าโอเคบอกว่ามันค่อนข้างมืดนะทุกคน ไปส่องดูก็ไม่เห็นนะ